ต้องบอกว่าสุดยอด สุดยอดแล้วก็สุดยอดนะครับสำหรับทีมช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเล่นได้ดีจนสุดท้ายนะครับสามารถเก็บแต้มกลับมาจากโซลเวิลด์คัพสเตเดียมได้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมช้างศึกทีมชาติไทยด้วยแล้วกันนะครับแฟนๆก็อย่าลืมแสดงความดีใจกันได้เต็มที่เลยนะครับสามารถกดไลค์กดเม้นต์กดพูดคุยกันได้ตลอดนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับในเรื่องของแท็กติกของมาซาทาดะอิชิอินะครับรวมถึงในเรื่องราวของนักเตะแต่ละคนรายละเอียดภาพรวมทั้งหมดนะครับถือว่าวันนี้นะครับแมตช์นี้ ทีมช้างศึกทำได้ดีทุกตำแหน่งจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงนะครับพูดถึงนะครับ ลักษณะของเกมการวิเคราะห์เกมรวมถึงหลังเกมเป็นอย่างไรมีสัมภาษณ์จากใครมาบ้างนะครับเอาละครับเรามาติดตามกันได้เลยนะครับกับต้องพัทนีนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจนะครับก็อย่าสามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ในทุกช่องทางนะครับพูดถึงทีมชาติไทยเลยนะครับในยุคของมาซาทาดะอิชิอินะครับเกมนี้ถือเป็นเกมที่ผมเรียกว่าน่าจะเป็นยากที่สุดเกมหนึ่งที่อิชิอิต้องเจอนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่สำคัญจริงนะครับนัดนี้ถ้าเราแพ้ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะกระเด็นหมดลุ้นในการผ่านเข้าสู่รอบที่3เนี่ยมันก็เยอะจริงๆนะครับแต่นั้นก็ตามครับเรามาไล่เรียงตั้งแต่ line up วันนี้นะครับทางด้านของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเขาเป็นคนที่ถนัดเล่นหลัง 4 อยู่แล้วนะครับโดยปกติแล้วนะครับวันนี้เลยก็เล่นในระบบ 4-4-2 นะครับ 4-4-2 เอาจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าบอลโบราณนะครับแต่ถ้าซ้อมและมีความเข้าใจมันก็จะออกมาใช้ได้นะครับ11ตัวจริงของไทยในเกมนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยทางด้านของปฏิวัติคำไหมแนวรับแน่นอนครับ ชุดนี้เนี่ยก็คงตัวหลักๆก็คือนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาแบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทันนะครับเซนเตอร์ตัวหลักเป็นพันษาเหมวิบูลย์แน่นอนนะครับแต่วันนี้อิชิอิครับเลือกที่จะใช้สุพรรณทองสงนะครับลงมาคู่กับพรรษาซึ่งเดี๋ยวจะมีเหตุผลให้ด้วยนะครับส่วนด้านกลางครับคู่นี้เนี่ยมันเหมือนเป็นคู่ที่อิชิอิเขาชอบอยู่แล้วนะครับมีทั้งบูทั้งบุญรวมๆกันนะครับก็มีความสดด้วยเป็นเด็กที่อายุอานาม 20 กลางๆแล้วก็มีคนหนึ่งก็มีประสบการณ์นะครับนั่นก็คือทางด้านของพีรดล ฉ่ำรัศมีซึ่งเป็นมิดฟิลด์คู่บุญของอิชิอิเลยรวมถึงทางด้านของวีรเทพป้อมพันธ์ที่ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นตัวหลักมาอย่างต่อเนื่องซ้ายขวาครับใช้สุภโชคสารชาติยืนซ้ายนะครับทางขวาไปเจริญศักดิ์วงกรเจริญศักดิ์เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าอาจจะดูแล้ว ต้องตัวลงตัวจริงหรือเปล่าแต่ต้องบอกนะครับฟอร์มกับทางด้านกับเมืองทองแน่นอนมากนะครับส่วนคู่หน้าครับก็ใช้เกมรุกแบบนี้เลยครับชนาทิพย์ขึ้นไปยืนข้างบนเลยนะครับคู่กับทางด้านของสุภชัยใจเด็ดสลับสับเปลี่ยนลงมาล้วงบอลบ้างสำหรับทางด้านของชนาทิพย์นะครับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นเองเนี่ย line up ของเขาเนี่ยก็ถือว่าไม่ยิ่งหย่อนนะครับถ้าไปดูในระบบ 4-3-3 พวกเขาเนี่ยก็จะมีทางด้านของโจยุนวูเป็นผู้รักษาประตูแนวรับเนี่ยนำโดยทางด้านของคิมมินเจแดนกลางเนี่ยก็จะมีกวางอินบอมนี่ก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วอีแจซุงด้วยนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยก็จะมีทางด้านของซนฮึงมินแน่นอนครับแล้วก็จองวูยองนะครับที่ถือเป็นตัวหลักของทางด้านเกาหลีใต้ก็ถือว่าจริงๆก็จัดใหญ่จัดเต็มแหละก็อาจจะมีแค่อีคังอินนะครับที่ยังไม่ได้ลงตัวจริงแล้วก็ทางด้านของหมายเลข 9 อย่างทางด้านของโชกีซองนะครับที่ เป็นตัวสำรองด้วยนะครับเป็นกองหน้าจากมิเจลันนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเริ่มต้นมานะครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยอิชิอิเนี่ย ผมว่าก็ต้องเล่นทรงนี้นะครับซึ่งอิชิอิเนี่ยทำให้ทางด้านของเกาหลีใต้เขาเซอร์ไพรส์เลยนะครับก็คือการเล่นเกม pressing เร็ว pressing ด้านบนเริ่มต้นตั้งแต่นาทีแรกเลยและทำให้ทางด้านของเกาหลีใต้เนี่ยเขางงอยู่เอ๊ะทำไมทีมชาติไทยไม่มาตั้งรับเหรอทำไมถึงเข้ามาดันซึ่งมันทำให้ทางด้านของเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของความฟิตเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ เราค่อนข้างจะมีพละกำลังที่เยอะมากอันนี้พูดจริงนะครับอาจจะเห็นแตกต่างไปเลยนะครับก็ต้องบอกครับ5นาทีถึง10นาทีแรกเนี่ยเราสามารถบี้เขาได้จนเขาไม่สามารถตั้งตัวติดเลยนะครับซนฮึงมินเองโอ้โหล้วงบอลก็จะพลิกก็ยังไม่ได้นะครับยังสามารถทะลุลายเราไม่ได้วิธีการยืนเกมรับจริงๆ 4-4-2 มันก็เหมือนเป็นการยืนกำแพง2ชั้นที่เราเห็นนะครับแนวรับ4คนแดนกลางถ้าขยับลงมาก็จะเป็นกำแพง2ชั้นซึ่งอิชิอิผมว่าเขาซ้อมมาด้วยระบบแบบนี้นะครับก็ทำให้เราขึ้นไปไล่ข้างบนแล้วเวลาเรากลับเล่นเกมรับมันก็อยู่ในเชฟที่สามารถตั้งได้เลยนะครับก็ทำให้เกาหลีใต้เขาพยายามจะบุกอยู่นาน ต้องใช้เวลานานนะครับเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหกว่าจะบุกมาเรียกว่าเริ่มระแคะระคายเราต้องผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเขาเริ่มเซตเกมของตัวเองได้นะครับเริ่มขยับที่จะ เข้าไปในแดนสุดท้ายของเราได้นะครับแต่ว่าจริงๆก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ย วันนี้ได้ปฏิวัติคำใหม่ที่โอ้โหยังยืนตำแหน่งได้ดีมีโอกาสลุ้นหลายครั้งของเกาหลีใต้แต่ว่าเราก็เซฟได้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับด้วยนะครับภาพรวมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของเกาหลีใต้มีโอกาสยิงไปถึง25ครั้งนะครับเข้ากรอบ8ครั้งด้วยกันไทยเราเนี่ยยิงไม่เยอะนะครับ มี6ยิงไป6นะครับเข้ากรอบ2เกมนี้นะครับลูกแรกเนี่ยมันไปเกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับเราก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นจังหวะที่เราเนี่ยมีการเติมเกมขึ้นไปบุกแล้วก็มีการเล่น counter pressing ทางขวามันหลุดนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าทางด้านของอีแจซุงเนี่ย เขาก็รับบอลนะครับแทงทะลุแนวลึกมาจากทางด้านของคิมินเจแล้วก็มาทางขวาของเรานะฮะแล้วก็ cut back กลับมาให้ซนฮึงมินปาดเข้าไปเสาสองก็ต้องยอมรับว่าจังหวะนี้ เราพลาดเสียพื้นที่นิดเดียวนะครับแต่จริงๆภาพรวมเนี่ยก็ไม่ถึงกับเสียหายมากนะครับเพราะครึ่งแรกเนี่ยเรายันเขาอยู่นะครับก็โดน 1-0 ผมดูจากอากัปกิริยาของนักเตะเองอาจจะมีตกใจบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ดูภาพรวมแล้ว น้องๆก็ยังอยู่ในเกมเพราะว่ามันเพิ่งโดนไปลูกเดียวนะครับกลับมาครึ่งหลังนะครับผมมองว่าอิชิอิเนี่ยก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอะไรเยอะเพราะว่าเซตเนี้ยมันดีอยู่แล้วนะครับซึ่งผมว่าเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับก็แค่เปลี่ยนวิธีการเล่นบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งเข้ามาครึ่งหลังเนี่ยเราก็พยายามจะลงมาถอยในแดนมารับในแดนนะครับไล่ในแดนตัวเองเพื่อเรียกว่าอาศัยเกมสวนกลับมากกว่าเพราะว่าเชื่อว่าณตอนนั้นเนี่ยเกาหลีใต้เองเขาก็ต้องพยายามจะฆ่าเราให้จบคือต้องการยิงลูก2ลูก3ลูก4ให้มันได้ ซึ่งมันก็ไปเข้าทางเราเหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับเรามีรอเกมสวนกลับอยู่แล้วมีตัวผู้เล่นมีความเร็วอย่างชนาทิพย์นะครับมีผู้เล่นอย่างเจริญศักดิ์วงกรมีทางด้านของสุโขชารชาติซึ่งเนี่ยก็เป็นตัวที่เขาก็ต้องระวังนะครับก็ยื้อได้อยู่พอสมควรนะยื้อได้ในถึงในจุดที่เกาหลีใต้ก็อึดอัดก็ไม่รู้จะยิงยังไงเว้ยเจาะพื้นที่สุดท้ายปฏิวัติก็เซฟมีจังหวะที่เขายิงมาปฏิวัติก็ปัดได้อีกนะครับจนกระทั่งนาที61นะครับก็มีการเรียกว่าได้มีการส่งทางด้านของสุพนัทเหมือนตาจริงสุพนัทเนี่ยลงมาในช่วงก่อนนั้นไปแล้วนะครับสุพนัทเหมือนตาเนี่ยก็ลงมาเนี่ยก็เริ่มขยับเข้ามา เปลี่ยนเกม ของฝั่งเราได้นะครับต้องบอกว่าการที่เขาลงมาแทนทางด้านของตัวผู้เล่นอย่างเจริญศักดิ์วงกรในนาทีที่58เนี่ย นะครับ ผมก็มองว่า มันก็ต้องลงตอนนั้นแหละเพราะว่าเจริญศักดิ์เองเนี่ยมันก็เริ่มมีวิธีการที่เริ่มตันๆแล้วเหมือนกันนะครับสุพนัทลงมาแน่นอนครับเรื่องการเคลื่อนไหวในแบบยุโรปโอเคอาจจะไม่ได้ 100% เหมือนทางด้านของซนฮึงมินนะครับแต่ว่าเจ้าแบงค์เองก็เริ่มปรับระบบปรับความเร็วกับโอเอชเวนมาได้สักพักใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการเล่นวิธีความคิดค่อนข้างจะแน่นอนนะครับแล้วก็นาที61นั่นเองจังหวะบอลทุ่มของเราแล้วต่อบอลขึ้นมานะครับเรายกบอลเข้าไปในไลน์แล้วสุพนัทต้องบอกว่าช็อตนี้เนี่ย น่าสนใจนะครับถ้าเราไปดูเนี่ยกองหลังเกาหลีใต้เขาอยู่กันประมาณนัก 6-7 คนเราขึ้นมาแค่4คนนะครับแต่ว่าสุพนัทตาไวครับตวัดกลับมานะครับทางฝั่งขวาของเรามิโคลัสมิเคลสันเติมขึ้นมาพอดีลูกนี้ผมเชื่อว่าจริงๆนิโคลัสพยายามจะยิงไม่ได้ถึงกระจายกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วกัน ก็กดเรียดด้วยขวาเข้าไปนะครับย้อนคืนไม่สุพนัทซึ่งสุพนัทเนี่ยเลี้ยงลายได้ดีนะครับยืนอยู่กับคู่เซนเตอร์ตรงนั้นน่ะได้ดีมากนะครับแล้วก็มองเลยจังหวะนี้เข้าปุ๊บเข้าฮอตแปะซ้ายเข้าไปนะครับตีเสมอไป1-1 นาทีที่61โอ้โหผมบอกเลยว่าณตอนนั้นอ่ะผมว่าอย่างแรกนะโมเมนตัมมันกลับมา2อย่างก็คือทีมชาติไทยนะครับก็หัวใจมันขึ้นมาแล้วแต่ว่าทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเกาหลีใต้ผมมองเลยว่าเขาแบบฝ่อแล้วเชื่อทำไมมาโดนไทยตอนนี้อะไรเงี้ยซึ่งณตอนนั้นเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นเนี่ยเปลี่ยนยับเลยนะครับไล่เปลี่ยนตั้งแต่ทางด้านของอีคังอินลงมานะครับรวมถึงทางด้านของฮองยุนซอกนะครับมีทางด้านอีมุงแจนะครับรวมถึงโชกีซองเนี่ยไล่เลียงลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เปลี่ยน4คน นะครับโอ้โหก็เรียกว่ากะมากดเต็มที่นะครับแต่เรายังยันอยู่นะครับผมต้องยอมรับว่าวันนี้เราการตั้งรายแนวรับอย่างที่บอกไปมันเป็น 4-4-2 เนี่ยมันสามารถตั้ง2ชั้นแล้วผู้เล่นตัวรุกลงมาเสริมได้อีก1คนนะครับเราก็จะมีเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คือทางด้านของธีรทรบุญมาทันมีการบาดเจ็บไปในที 83 ก็สุพนันบุรีรัตน์ลงมานะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ส่งสารัชอยู่เย็นมาแทนทางด้านของชนาธิปสงกระสินก็เป็นการปิดเกมแต่ว่าต้องบอกว่า5นาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาบีบหัวจิตหัวใจของทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับว่าโอ้โห จะโดนไม่โดนโดนไม่โดนแต่ว่าเราก็ยันกลับมาได้นะครับดังนั้นเป็นผลดีนะครับที่เราจะเก็บผลงานกันครั้งนี้เนี่ย มาเล่นนัดที่2ที่ทีมชาติไทยนะครับจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานเจอกับทางด้านเกาหลีใต้วันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับเจอกับเกาหลีใต้เวลาประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับก็ไปรอดูกันได้นะครับส่วนหลังเกมเกมนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้านิดนึงนะครับสำหรับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของทางด้านธีราทรบุญมาทันนะครับ ก็เขาบอกว่า ดูแล้วเนี่ยก็ต้องใช้การประเมินกันนิดนึงนะครับธีราทรเองเนี่ยเบื้องต้นแน่นอนในเกมเราเห็นว่าเขาเจ็บเยอะนะครับก็เขาถามเลยนะครับว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ฟันธงแล้วกันว่านัดที่2จะลงได้หรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวเช็คอาการสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคู่เซนเตอร์ที่ผมบอกไปก่อนนี้เขามีการเฉลยว่าทำไมถึงเป็นสุพรรณกับทางด้านของพรรษานะครับเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาดูมาจากตอนที่ไปเอเชียนคัพแล้วมันดูมีเคมีตรงกันดังนั้นเลยมั่นใจว่าได้2คนนี้ยืนด้วยกันซึ่งก็ทำได้ดีจริงๆนะครับทำได้ดีจริงๆแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเอาแนวรุกของเกาหลีใต้ ได้อยู่หมัดพอสมควรนะครับก็ น่าเป็นคำสัมภาษณ์จากอิชิอินะครับส่วนบรรยากาศหลังเกมอะไรเนี่ย ก็ผมลงคลิปไปให้ก่อนแล้วนะครับก็ไปติดตามดูจากเพจหรือว่าทั้งใน Facebook หรือว่า TikTok ได้นะครับก็เป็นบรรยากาศสัมภาษณ์นะครับของเจกับทางด้านของน้องแบงค์สุพนัทก็ ขอบคุณด้วยนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เอื้อเฟื้อมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าผลงานสอบผ่านครับนัดนี้คือเหมือนว่าผ่านไปอีกนัดหนึ่งนะครับมาตรฐานดีขึ้นนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นของอิชิเลยเราจะเห็นได้ก็คือในเรื่องเกมรับดีขึ้นชัดเจนนะครับดังนั้นก็ต้องขอชื่นชมครับเกมรุกก็มีประสิทธิภาพใช้โอกาสเปลือง น้อยลงนะครับดังนั้นก็ชื่นชมครับแต่ว่านี่เป็นแค่ด่านแรกนะครับ ด่านต่อไปมันยากขึ้นเสมอนะครับในการกลับเล่นในบ้านเกาหลีใต้เขาก็ต้องใส่เต็มแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีโอกาสดังนั้นอยากให้แฟนๆชาวไทยนะครับเข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับย้ำว่าเข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ ก็ย้ำนะครับว่า เขาจะเริ่มถ่ายทอดสดในเวลา 1 ทุ่มตรงแต่ว่าแข่งขันคือทุ่มครึ่งนะครับก็ทางไทยรัฐทีวีนะครับก็สามารถติดตามกันได้แล้วผมเองก็จะมีการพรีวิวแล้วก็วิเคราะห์หลังเกมแบบนี้ให้ติดตามกันด้วยนะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องพัทนีด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันครับและอย่าลืมเชียร์ทีมช้างศึกทีมชาติไทยกันต่อไปครับ